กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่อง RL Racing นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูชุดล้อนะครับ ของทางร้าน N and F อะไหล่แต่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวชุดนี้ให้ดูก่อนนะครับ เป็นชุด ประหยัดประหยัดนะครับ สำหรับคนที่ชอบรถสายคลาสสิกนะครับ แบบเน้นขี่ชิลๆสบายหล่อๆเท่ๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะ รีวิวล้อนี้ก่อนเลย ยาง ยางนี้จะเป็น สองห้าศูนย์ นะครับ ราคาห้าร้อยบาทนะฮะ เส้นนี้คู่หนึ่งนะฮะห้าร้อยบาท โอเค เป็นของคาเมลนะครับ แล้วก็ขอบล้อจะเป็นของแวนบอยครับ เป็นสีแบบออกมีเนียมนิดนึง หน้าก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ นิ้วครับ โอเค ดุมก็จะเป็นดุมเดิมนะฮะ เป็นดุมกลิ้ง ล้างเงานะครับ นี่จะผมให้ดู
ทางร้านล้างได้นะ
อ๋อ อ่าฮะ
บอกทางร้านล้างล้างล้างได้นะ
ถ้าถ้าจะให้ช่างที่ร้านทำยังไงก็พูดกับช่างได้นะฮะ ต้องการแบบไหนยังไงครับ ทางร้านทำได้หมดครับ
ล้างเองอ่ะ
<laughs>
ไม่ก็ไหนก็ล้าง
ครับ โอเค นี่จะเป็นล้อหน้านะ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้จะเป็นล้อ น่าจะเป็นล้อหลังนะฮะ เพราะว่ามีฝาด้วย เหมือนกันครับ ยางก็เป็นของคาเมลนะครับ เป็นไซส์อ่า ไซส์เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง ซี เอ็ม ไม่ใช่ ยางคาเมล อ่ะ เป็น ห้าสิบทับร้อยนะครับ สิบเจ็ด นิ้ว เหมือนกันครับ ขอบล้อก็จะเป็นของแวนบอยครับ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝา ฝาดัมเบรกหลังนะครับ เป็นงานเจาะ แล้วก็ทำสีกลึงมิดลิ่งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แขน แขนเบรกนะครับ ตรงนี้จะเป็น ของหนุ่ยเลสซิ่งใช่ไหมพี่ หนุ่ยเลสซิ่งโปรเจกต์นะครับ นี่พร้อมน็อต หกดาวนะครับ ครับชุดนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีล้อแว่นบอยราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ยาง เส้นคู่หนึ่งไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เป็นห้าร้อยบาท ยางในก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ คู่หนึ่งซี่ลวดก็สองร้อยครับ ก็คือวงวงละร้อย
นี่ นี่เอารถมาจอดนี่หน่อยครับ
ดุม ดุมก็ จะเป็นดุมกึ่งนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทคู่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปคิดราคากันดูนะฮะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว ผมพามาดู
เฮ้ย เอาเนี่ยทำคันนี้เลยนะ
ได้ครับพี่
ตำรวจมาตำรวจมา
แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ เป็นสาย พี ซี เอ็กซ์ นะครับก็ทางร้านก็มีเหมือนกันครับ อันนี้เป็นชุดล้อของ พี ซี เอ็กซ์ ครับเป็นยางของคาเมลนะครับ แล้วก็เป็นดุมกลึงนะครับเป็นดุมเดิมเบิกเบิกศูนย์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ พันหกนะครับเบิกศูนย์เป็นงานกลึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชิ้นงาน นี่ งานสวยนะครับ นี่ ดุมแท้นะครับดุมแท้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ขอบล้อนี่จะเป็นของ King Dead Performance Rim นะครับเป็นสีแดงแบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าขอบล้อแบบยังไงอ่ะ เป็นแบบ ทูโทนใช่ไหมแบบสีแดงแล้วก็สีออกแบบเป็นสีบรอนซ์ตรงนี้ก็สักๆหน่อยฮะแล้วก็ก้านก็เหมือนเดิมครับเป็นก้านเลส ครับแล้วก็มาดูล้อหน้ากันล้อหน้าก็เหมือนเดิมแต่ว่าลูกค้าใช้ยางหน้าเป็นของมิชลินนะฮะ ก็ดุมเดิมเบิกศูนย์เหมือนกันแล้วก็เป็นการกลึง กลึงออกนะให้เป็นเงาแบบเป็นงานมีเนียมครับมีพร้อมบูทแล้วก็ยางกัน ฝุ่นนะฮะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็น งานที่ขึ้นรูปเรียบร้อยพร้อมขายนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะ ใส่เป็นสีอะไรก็สามารถเลือกสรรกันได้ครับแล้วก็สอบถามราคากันได้ครับก่อนที่จะซื้อราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ อันนี้ก็จะเป็น ตีราคา ของคู่หนึ่งครับล้อก็จะเก้าร้อยห้าสิบบาทนะก็คือวงวงล้อสิบเจ็ดตรงนี้ฮะเป็นทูโทน ยางก็สองเส้นก็พันสาม มิชลินคู่เลยฮะ แล้วก็ยางใน คู่อ่าเส้นคู่หนึ่งก็ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะซี่ลวดก็สองร้อย ดุมก็พันหกนะฮะ อ่าไม่รวมค่าติดตั้งนะครับค่าติดตั้งนี้ทางร้านอ่าไม่คิดนะครับ โอเค แล้ว นี่จะเป็น ดุมหลัง หรือดุมหน้าดุมหลังนะครับเป็นของเวฟร้อยสิบ ไอ เวฟร้อยยี่สิบห้านะฮะเป็นของ โยโกสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดุมเดิมกลึงล้างเรียบร้อยนะครับ นี่ พร้อมลูกปืนนะครับ หน้าหลังสวยงามมากครับ ขนาดก็จะเป็นสิบเจ็ดนิ้ว หนึ่งจุดสี่ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้ เดี๋ยวขอย้ำก่อนนะว่าคันนี้เดี๋ยวรอเวลาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เป็นรถแข่งที่ช่างสร้างชื่อเสียงให้ร้านนะฮะ แต่ขอไม่บอกคลิปนี้ขอไม่พูดคันนี้มากดีกว่า นี่ ผมให้เพื่อนๆดูครับว่าทำไมทางร้านถึงกลึง แบบนี้นะครับคือบูชที่ยึดสเตอร์ เขาเรียกบูชหรือเปล่าบูชเพลาหรือเปล่าที่ยึดกับอ่าสเตอร์แล้วก็ดุมนะฮะ อันนี้เป็นของเวฟร้อยสิบ ไอ แล้วก็เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับใส่กันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูชิ้นงานนะฮะนี่ทางร้านทำนะครับ ลูกค้าสั่งทำได้หมดฮะ อันนี้จะเป็นชุดใส่สำหรับรถแข่งนะครับเป็นล้อหลัง ไล่เบาเรียบร้อยพร้อมลูกปืนรอบจัดนะฮะ นี่ ต้องใส่เป็นเพลาหมุนนะฮะถึงจะรู้ว่าหมุน ได้เยอะแค่ไหน นี่ยางก็จะเป็นของ ไอ อาร์ ซี งานสวย มากครับเก็บรายละเอียดดีครับ นี่ โอเคถ้าใครอยากจะ <coughs> สอบถามราคาหรือ อยากจะสั่งอะไหล่ชิ้นไหนครับก็ทักไปที่แฟนเพจเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แล้วก็รูปภาพหน้าปกเพจไว้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจอยากจะสอบถามอะไรก็สาสามารถติดต่อมาใน Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรเดี๋ยว จะมาทำให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ